ประเภทการทุจริตคอร์รัปชั่น การทุจริตคอร์รัปชั่นมีสามประเภทดังนี้ หนึ่ง การคอร์รัปชั่นขนาดเล็กน้อย การรับเงินที่ไม่ชอบธรรมหรือไม่ถูกต้องของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นจำนวนเงินที่ไม่มากนักเพื่อดำเนินการบางอย่างให้กับผู้ที่ให้เงิน สอง การคอร์รัปชั่นขนาดใหญ่ ซึ่งมักเป็นการคอร์รัปชั่นของเจ้าหน้าที่ระดับสูง ที่รับเงินในรูปแบบของสินบนเป็นเงินจำนวนสูงและโครงการใหญ่ๆ เช่น บริษัทต่างๆ สาม การให้ของขวัญ เป็นการคอร์รัปชั่นอีกประเภทหนึ่ง เป็นการให้ตอบแทนในรูปแบบสิ่งของ หรือการให้ตอบแทนในรูปแบบอื่นๆ เช่น การเชิญไปรับประทานอาหาร ซึ่งเป็นการพยายามสร้างความ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรมัตถ์ ศรีชมพูนะครับ รหัสนักศึกษา หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หก ห้อง หกสิบสามทับเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดแนวทางการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับ หนึ่ง ต้องนำคนใหญ่โตที่ทุจริตมาลงโทษให้ได้สำคัญกว่าการจับกุมลูกน้องระดับล่างๆนะครับ ส่วนข้อที่สองเลยก็คือเศรษฐกิจต้องไม่ผูกขาดกับกลุ่มทุนไม่กี่กลุ่มนะครับ ข้อที่สาม งบประมาณสามารถเปิดเผยได้นะครับ และโปร่งใส ประชาชนสามารถรับรู้ได้ ข้อที่สี่คือเอกชนต้องบริหารงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตนะครับผม ไม่ลำเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่ห้ามีต้องมีองค์กรอิสระจากประชาชนนะครับ ที่สามารถตรวจสอบการทำงานของรัฐได้ตลอดเวลานะครับผม
สาเหตุของการคอร์รัปชั่น หนึ่ง คนในสังคมส่วนใหญ่นับถือความร่ำรวย ย่อมเป็นแรงจูงใจในการแสวงหาเงินทอง สอง ค่านิยมแบบนิยมพวกพ้อง และเครือญาติความสัมพันธ์ในเชิงผลประโยชน์ สาม ระบบอุปถัมภ์หรือความสัมพันธ์ระหว่างผู้อุปถัมภ์กับลูกน้อง สร้างลูกน้องไว้เพื่อช่วยเหลือตนในเรื่องต่างๆ สี่ ระบบการควบคุมและตรวจสอบที่ขาดประสิทธิภาพ ห้า สภาพทางการเมืองที่มีการแข่งขันอย่างเข้มข้น เพื่อช่วงชิงตำแหน่งทางการเมืองและผลประโยชน์